ห้อง
ห้องหนองน้ำใหญ่
หนองน้ำใหญ่ ไม่ตะโกงามลำ
ไม่ตะโกงามลำ
หม่ำเลิศรสผ้าขิดสดสวย
น้ำรวยอ้อยหวาน
กราบสวัสดีนะครับผมแล้วก็กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องเจ้าหน้าที่อวของพวกเราทุกๆท่านนะครับ พวกเราเจ้าหน้าที่อวสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคอนไทยอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัดชัยภูมิครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์นะครับของตำบลหนองคอนไทยนะครับผมก็คือผ้าขีดฝ้ายลายโบราณ
ลายโบราณของเรานั่นเองครับผม
โอ้ย
ว่าชาวตำบลหนองคอนไทยจะมีการทอผ้าขิดแบบไหน แล้วก็การทอออกมาแล้วมันจะเป็นรูปแบบใดเราจะไปรับชมร่วมกันครับ
สำหรับหัวข้อที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง6หัวข้อด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ผ้าขีดหนองคอนไทยเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็น่าสนใจยังไงนะครับ
ใช่แล้วครับผม
สำหรับหัวข้อแรกเลยเนาะเดี๋ยวเราเข้าหัวข้อแรกเลยนะครับก็คือปัญหาที่มีความสอดคล้องกับพื้นที่นะครับผม สืบเนื่องจากปัจจุบันนะครับผมตำบลหนองคอนไทยนะครับเริ่มมีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้ที่ตกงานนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับจึงทำให้เกิดปัญหาความยากจนนะครับเรานะครับชาวอวตำบลหนองคอนไทยนะครับจึงได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้นะครับผมจึง มันควรที่จะแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ
ใช่แล้วครับผม
เราจึงเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนานะครับแล้วก็ฟื้นฟูศักยภาพของคนเหล่านี้นะครับผมอีกทั้งเนี่ยชาวตำบลหนองคอนไทยนะครับ ตั้งแต่อดีตเนี่ยทอผ้ากันเป็นพื้นฐานกันอยู่แล้วทุกครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะทอเพื่อใช้ในพิธีกรรมหรือทอเป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับผมก็สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับขาดแต่อย่างเดียวก็คือขาดจากแรงสนับสนุนแล้วก็ฟื้นฟูให้ความรู้อย่างแท้จริงนะครับว่า เราจะสามารถขายได้ยังไงเนาะเพื่อที่จะช่วยให้แม้กระทั่งการทอผ้าเองเนี่ยดำรงอยู่ไปได้นะครับผมเราจึงได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ สร้างกลุ่มทอผ้าขึ้นมานะครับผมโดยเรายึดจากวัตถุประสงค์ของโครงการ U2T for BCG นะครับในการเข้าไปร่วมสนับสนุนฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมนะครับพัฒนาศักยภาพอย่างมากเลยก็คือสร้างรายได้สร้างอาชีพใหม่ให้กับชุมชนแล้วก็ชาวบ้านนะครับผมเพื่อแก้ไขความยากจนอย่างยั่งยืนนะครับ
ครับผมสองนะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาและก็ใช้ได้จริงนะครับของพวกเราเลยก็คือเป็นการจุดแรกเลยนะครับเป็นการมองเห็นของกลุ่มผู้สูงอายุที่ขาดรายได้ครับสองกลุ่มผู้ที่ตกงานจากสถานการณ์โควิด -19 ครับรวมไปถึงผู้ที่มีความสนใจนะครับอยากหารายได้เสริมนะครับโดยเราจะเอาคน3กลุ่มนี้นะครับมาประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็หาทางออกหาวิธีการแก้ไขแล้วก็มีการพัฒนาอย่างไรทออย่างไรแล้วก็จะนำสู่ท้องตลาดแบบใดนะครับผม
แล้วก็ในส่วนที่3นะครับก็คือการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราจะใช้ทรัพยากรอะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นก็คือเราเลือกใช้ฝ้ายเข็มนะครับ แล้วก็หูกกี่หรืออุปกรณ์ทอผ้านะครับ ที่มีอยู่แล้วทุกครัวเรือนเลยนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นที่ตากผ้าไปแล้วนะครับ มันกลายเป็นที่เก็บของไปแล้วนะครับ เราก็เลยนำเอาตรงนั้นนะครับ มาปัดฝุ่น ทำใหม่นะครับ เพื่อที่จะมาฟื้นฟูแล้วก็มา เข้ามาร่วมในโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อยอดแล้วก็ลดต้นทุนในการที่เราจะหาอุปกรณ์ใหม่นะครับ ทั้งที่เราก็มีอยู่แล้วทุกครัวเรือนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าแม่ๆยายๆเราเนี่ยมีหูกมีกี่มีอุปกรณ์ทอผ้ากันทุกครัวเรือน เราก็เลยนำเอาตรงนั้นละครับมาปัดฝุ่นแล้วก็มา เข้าร่วมกับโครงการนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ มันไม่ควรที่จะเป็นที่ตากผ้าเนาะแต่มันควรที่จะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ทอผ้านะครับ
ใช่ครับแล้วก็สร้างรายได้ให้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ สร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปว่ามีข้อต่อไปเป็น
ครับ ข้อที่4นะครับความสามัคคีระหว่างบัณฑิตประชาชนและชุมชนครับ ก่อนอื่นเลยเจ้าหน้าที่อบสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคอนไทยของเรานะครับได้มีการประชุมตกลงแล้วก็วางแผนในการพัฒนาฟื้นฟูแบบยั่งยืนนะครับเราเลยเข้าไปหากับผู้นำชุมชนนะครับผมเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วม ในการสร้างอาชีพครั้งนี้นะครับ พวกเราก็เลยได้จัดตั้งกลุ่มทอผ้าขิดผ้าฝ้ายลายโบราณของชาวตำบลหนองคอนไทยอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิขึ้นครับเพื่อพัฒนาฟื้นฟูการทอผ้าทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมและก็สร้างรายได้ครับผม
สำหรับข้อที่5นะครับนวัตกรรมแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับผมสำหรับนวัตกรรมนะครับเราใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบ ตาโลโก้ของเรานะครับโลโก้ของผ้าขิดหนองคอนไทยแล้วก็ออกแบบลายผ้าขิดใหม่ๆแล้วก็นำลายผ้าขิด ดั้งเดิมเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เป็นความต้องการของตลาดตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะนำไปขายนะครับผมแล้วก็เรานำเทคโนโลยีเข้ามาในส่วนร่วมก็คือการจัดจำหน่ายนะครับเราขายผ่านสื่อออนไลน์นะครับผมก็คือในส่วนนี้เราก็จะมีในส่วนของนวัตกรรมเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม
สำหรับแนวคิดสร้างสรรค์นะครับเราก็นำ การออกแบบผ้าขิดเนี่ยเราก็สร้างสรรค์จากกลุ่มลูกค้ายึดจากกลุ่มลูกค้าว่าลูกค้าเขาต้องการผ้าในรูปแบบไหนดูตลาดว่าตลาดตอนนี้ตลาดเขาต้องการผ้าสีสันสดใสไหมหรือต้องการผ้าในแนวโบราณเราก็
ใช่ครับแล้วก็ลายไหนเช่นทุกวันนี้ลายที่ฮิตที่สุดเลยคือเป็นลายขอพระราชทาน่ใช่ไหมครับผม
ใช ครับแล้วก็นำมาสร้างสรรค์ใหม่เพื่อโดยการปรับแต่งบางอย่างเข้าไปพอสีสันสดใสนะครับเพื่อให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเลยนะครับกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยก็จะมีอยู่
ใช่ครับ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นผ้าขีดสีดำสีครามหรือลายโบราณเนี่ยเราจะขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่ชอบสะสมผ้าโบราณเนาะ
ใช่แล้วครับผม
ชอบ ความเป็นคลาสสิกสีดำสีขาวสีครามอย่างเงี้ย แล้วก็ในกลุ่มของสถาบันการศึกษาที่นำผ้าโบราณไปร่วมกับ
สถาบันการศึกษา จัดแสดงพิพิธภัณฑ์ค่รับผมแล้วก็จะเป็น
ใช ครับแล้วก็จัดแสดงวัฒนธรรมต่างๆใช่ครับก็จะเป็นในส่วนนั้นนะครับผมก็จะมีออเดอร์เข้ามาทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยนะครับผมอันนี้ก็ในส่วนของข้อที่5นะครับเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลย
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ครับผมส่วนข้อที่6แผนการตลาดนะครับ ที่มาของวัสดุและผลิตภัณฑ์นะครับเราจะเอาเส้นใยธรรมชาติในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเส้นฝ้ายเส้นไหมที่ คุณยายปลูกเองเลี้ยงเองนะครับก็คือเราจะเอาผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นออกมาทำเป็นเส้นใยนะครับแล้วก็จะมีเส้นใยตามท้องตลาดนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบนะครับหลักๆเลยจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะครับขนาดของผ้าก็จะกว้างอยู่ที่70ยาว2เมตรโดยใช้เฟิร์มทั้งหมด16หลบนะครับผมแล้วก็จะเป็นผ้าแพรสบายนะครับรวมไปถึงหมอนขิด ผ้าถุงขิดรวมไปถึงเชิงตีนซิ่นนะครับผม ทุกอย่างล้วนแต่เป็นการขิดหรือการสะกิดลวดลายขึ้นมานะครับผมแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เราขายให้ใครใช่ไหมครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจในผ้าพื้นเมืองนะครับผมหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ร้านตัดชุดต่างๆนะครับแล้วก็ลูกค้าทั่วไปครับผมส่วนแผนพัฒนาและก็บริการนะครับสร้างกลุ่มสัมมาชีพในพื้นที่นะครับพัฒนารูปแบบผ้าขิด สร้างสรรค์ลวดลายใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายจะเป็นการจัดจำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ผ่านเพจ Facebook ผ้าขิดชัยภูมินะครับใครว่างๆสามารถ search เข้าไปดูได้นะครับผมแล้วก็จะเป็น
ใช่ครับแล้วก็ ผ้าขีดหนองคอนไทยเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ในส่วน
แล้วก็จะเป็น LINE นะครับส่วน LINE นะครับสามารถ add ได้อยู่ที่ 0955659821 นะครับรวมไปถึง IG นะครับก็จะเป็นผ้าฝ้ายลายโบราณตำบลหนองคอนไทยนะครับผมตาสินค้าของเราก็จะเป็นในลักษณะรูปแบบนี้นะครับผม
เป็นลายผ้าขีดที่เรานำมาออกแบบ
ส่วน ใช่ครับผม
ถอดออกมาจากลายผ้าขีด
ส่วนตาของเราก็จะเป็นลายบายศรีซึ่งเป็นลายมงคลใช่ไหมครับ
ครับผม
ส่วนราคาแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับผมเราจะจัดจำหน่ายอยู่ที่ราคา 450 บาทจนไปถึง
1,205
1,250 บาทนะครับแล้วเราก็จัดส่งผ่านบริษัท เอกชนต่างๆรวมไปถึง
ก็ บริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับที่สำคัญเลยเราจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ
ไปรษณีย์ด้วยครับ ใช่แล้วครับผม ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมนอกจากจะสร้างรายได้แล้วคือการสร้างอาชีพครับนี่แหละพี่น้องบ่อยากไกลจากหนาวเวลากับมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั่นกระดวนมามื้อนี้พวกเข้าเจ้าหน้าที่อวสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคอนไทยอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
และสวัสดีครับ เดี๋ยวขออีกสัก